นักร้องสาวชื่อดัง โบกมือลาเมืองกรุงมุ่งทำไร่ที่โคราช หลังจดทะเบียนกับสามี อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจและใช้ชีวิตร่วมกันยาวนานมากว่า สิบหก ปี ระหว่างนักร้องสาวชื่อดังเจเน็ต เขียว และแจ็ค พิจักษณ์กฤช ซึ่งทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีจำนวนมาก ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนเปิดใจผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่ม โดยทราบว่าตอนนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน มีรถสองคันเอาไปคืนคันหนึ่ง ใช้แค่คันเดียวพอ ตอนนี้ก็ไปใช้ชีวิตที่โคราช ไม่มีบ้านที่กรุงเทพ ซึ่งจะกลับโคราชเพื่อไปใช้ชีวิตแบบทำไร่สวนผสม เพิ่งทำช่วงโควิดก็มีได้ทานกล้วย มะม่วง ข้าว หน่อไม้ กล้วยเราหวานมากเลย เดี๋ยวจะทำเป็นกล้วยตาก ชื่อไร่ว่าไร่อีเจ้ย มาจากหนังเรื่องแหยม ก็มีไปเล่าให้พี่หม่ำฟังแล้วว่าหนูจะเอาชื่อจากหนังไปตั้งชื่อไร่นะ ซึ่งมีงานเมื่อไรเจเน็ต เขียวค่อยกลับมาทำงานที่กรุงเทพ ตอนนี้อายุเยอะแล้วก็อยากกลับมาอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ไร่มากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com